สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หัวข้อเรื่องเล่าของเขาและคุณ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของใครก็ไม่สามารถรู้ได้เลยเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะแบ่งกองไพ่เป็นสองกองนะคะ กองละแปดใบ ซึ่งจะเล่าเรื่องราวของตัวคุณและตัวเขา อี พี นี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ทะเลาะกับ อี พี ทุกคลิปเลย น่าจะเป็น อี พี ที่สี่สิบ หรือเปล่านะคะ ก็นะ ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> นะ อี พี ล่าสุดเนี้ยที่ ที่ ที่อัดไว้รู้สึกว่ายังไม่ได้ฟังด้วยนะ ยังไม่ได้ฟังสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะ แล้วก็ เออ ใดๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า energy หน้าไพ่เนี่ยมันตรงกับตัวคุณไหม เบื้องต้นเนี่ยเช็คกันด้วยนะ เช็คราศีของคุณและของเขากันด้วย แล้วก็วันที่เกิดของคุณและเขากันด้วย แล้วก็ฟังกันต่อไปยาวๆเลยว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณและของเขาหรือเปล่านะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะก็ในการอ่านไพ่จะไม่ค่อยอวยไพ่สักเท่าไหร่ พยายามจะลงดีเทลผ่านหน้าไพ่ให้มันเยอะที่สุด แต่ก็ อืม คิดว่าบางครั้งบางทีถ้ามันเป็นเรื่องของคุณเองอะค่ะ มันจะไม่ต้องฟังเยอะ ไม่ต้องอะไรเยอะ คุณจะรู้สึกได้เองว่า เอ้ย ทั้งหมดเนี่ยไม่มีคำว่า เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่หรือเปล่า คุณจะไม่ลังเลค่ะ คุณจะไม่ลังเล โอเคนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ยังไม่เคยติดตามฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะ ใครที่อยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยเนาะ ไปค่ะ แบ่งหน้าไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ สองฝั่ง ฝั่งละแปดใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ แล้วก็ สุดท้ายแปดจ้า มาดูกันดีกว่าว่า วันนี้เรื่องเล่าเขาและคุณจะพูดเรื่องอะไรกัน โอเคนะ โบจะขออนุญาตบอกนิดนึงนะว่าใครที่เข้ามานะคะ ไม่อินไม่นอยไม่ดราม่ากันนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นพลังงานด้านดีก็น้อมรับกันไปแล้วก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ว่ามันตรงกับตัวคุณตรงกับชีวิตคุณหรือเปล่า แล้วก็คอมเมนต์สื่อสารกันที่เอ่อเป็นในเรื่องราวของสิ่งที่ดีๆแล้วกันเนาะ ถ้าคอมเมนต์โอเคนะ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเขาคนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาคือใครคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคือคนที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เห็น energy ของคนเกิดธาตุดินด้วยพฤษภกันมังกร และในตัวเลขในวันที่เกิดเขานะคะ อาจจะติดเลขแปดค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเกิดวันที่แปด สิบแปด ยี่สิบแปด หรือเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ รวมทั้งเบอร์มือถือด้วยนะ ที่ติดเลขแปด สิบแปด ยี่สิบแปด เยอะๆนะ เออ ใดๆแล้วนะ ใครที่เข้ามาแล้วโบเชื่อว่ามันต้องมีพลังงานบางอย่างที่เกี่ยวกับเลขแปดอะเกิดขึ้นกับตัวคุณเร็วๆนี้ด้วยนะ หรือบางครั้งคุณอาจจะมองนาฬิกาหรือมองอะไรที่มันมันมีเลขแปดมันเลยทำให้คุณแบบคิดถึงเขาก็ได้ เออไหนลองมาดูกันต่อไปว่าคุณคือใคร คุณคือใคร คุณคือคนที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกรค่ะ หรือคนที่เกิดราศีธาตุดินเนาะ แล้วก็ อืม โบเห็นพลังงานหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นพลังงานของเรื่องของการเงินนะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณนะ คุณอาจจะเกิดในตัวเลขของวันที่คุณเกิดอะค่ะ อาจจะติดเลขหนึ่งและเลขศูนย์ค่อนข้างเยอะเนาะ ไม่ว่าจะเกิดวันที่หนึ่ง วันที่สอง เอ่อ วันที่หนึ่ง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ด ประมาณนี้นะเอ่อ ด้วยหน้าไพ่อะค่ะ แอบบอกว่าตัวเขามีความรู้สึกน้อยใจ มีความรู้สึก เอ่อ มีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเขาอยากจะสื่อสารกับคุณ แต่ไม่สามารถพูดแล้วสื่อสารได้ แล้วอยู่ๆเขาก็ คิดที่จะ เลือกที่จะเก็บไว้คนเดียว เออ แล้วก็ กำลัง รู้สึกว่าตัวเขาเองอะค่ะ เหมือนหมดพลังงานบางอย่าง มันเหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่า ไม่มีใครเข้าใจเขาได้ดีเท่าเท่าตัวเขาเข้าใจตัวเอง เออ เหมือนเขากำลังอยู่ในโหมดของคนที่คิดอะไรประมาณนี้ ตรงข้ามกับตัวคุณเลยค่ะ ช่วงนี้ตัวคุณรู้สึกสดใส รู้สึกมีความสุข มันมี energy ของความสุขเกิดขึ้น มีทั้งโชคลาภเกิดขึ้นบ้างประปราย มีทั้งเรื่องของการงานที่ เฮ้ย มันกำลังจะไปได้ดีนะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนเข้าใจโลกมากๆในช่วงระยะนี้ คุณเป็นคนที่มี energy ของความสุขมากกว่าความทุกข์ ซึ่งแตกต่างจากเขามองว่าตัวเขาเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่ช่วงนี้อาจจะเจอปัญหาในชีวิตก็ได้ ส่วนตัวคุณน่ะกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีอะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิตในช่วงระยะนี้นะคะ ทีเนี้ยเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ที่ไพ่กำลังจะสื่อสารเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเกิด energy เขาเป็นประมาณนี้แล้วเขาเป็นอย่างไรบ้างกับตัวคุณนะ เขาพยายามจะบอกอะไรกับตัวคุณหรือเปล่ากับปัญหาที่เขาเกิดเอ่อที่เกิดกับเขานะ เอ่อหน้าไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของคนที่กำลัง รอคอยนะคะ โอกาสที่ดีๆ รอคอยการสื่อสาร รอคอยสิ่งที่จะต้องได้รับ คือมันมีความคาดหวังอะค่ะ แล้วเหมือนจะได้รับมันแล้วเร็วๆนี้ นะ อาจจะเป็นเรื่องของ การเงินก็ได้ เหมือนเขา เพิ่งจะได้มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสอะไรที่ทำให้ตัวเขาต้องได้รับผิดชอบหรือเปล่าในชีวิตในช่วงนี้เขาก็เลยรู้สึกเหนื่อย อืม เขาเพิ่งจะได้รับภาระที่ มันมันเป็นเรื่องราวที่ทำให้ตัวเขามีอนาคตอะค่ะ อาจจะเป็นจะมองว่าเป็นภาระก็ได้ จะมองว่าเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ จะเป็นโอกาสที่ดีๆก็ได้แล้วแต่คนจะมองนะ แต่เขามองว่าในส่วนที่เขาได้รับเนี่ย มันเป็นทั้งโอกาสที่ดีๆ เป็นทั้งภาระ แล้วก็เป็นทั้งเรื่องของความโชคดีในชีวิตด้วย แต่มันเหนื่อย เออ มันเหนื่อย มันต้องมีความรับผิดชอบ มันเหนื่อย เออ เนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ แต่เขาไม่มีโอกาสได้บอก เพราะเขาคงจะแบบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะติดซีเรียสเหมือนกันนะคะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่ แล้วตัวคุณล่ะในช่วงนี้ เมื่อเขาแบบ เอ่อ เป็น energy นี้คุณเป็นยังไง ถ้าคุณได้รู้แล้ว อืม คุณเองคิดถึงเขานะ ดูเหมือนคุณคิดถึงเขา แล้วก็เอาเรื่องราวของเขาออกจากหัวไม่ได้ ต่อให้วันนี้คุณดูมีความสุขหรือว่าดู happy แค่ไหนอะค่ะ ถ้าแวบหนึ่งคุณคิดถึงเขาอะมันทำให้คุณรู้สึกแบบ เฮ้ย เป็นยังไงบ้าง เป็นห่วงคิดถึง แล้วก็มันรู้สึกว่ามันแอบทรมานกับความคิดถึงคนคนนี้นะ เหมือนมีคนคนนี้มันมีอิทธิพลในใจกับคุณมากเลยอะเอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้คือสิ่งที่เป็นตัวคุณนะ บางครั้งบางทีอะนอนหลับยังฝันถึงเขาเลย เออ หลอนหลอนมีความหลอนถึงกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะไหนเรามาดูเขาซิว่าเขาคิดละคิดยังไงกับคุณบ้างตอนเนี้ย อืม keep look พอสมควรเลยนะ เขาค่อนข้างที่จะ keep look พอสมควรเลยนะ เขาพยายามเอ่อนิ่ง นิ่ง ไม่มีแม้แต่การสื่อสารที่บอกว่าเขาทุกข์เขาลำบากหรืออะไรใดๆ และสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับตัวคุณรู้ไหมว่ามันเป็นเรื่องราวของเขาทั้งหมดเลยอะเขาก็คงจะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาพูดเขาสื่อสารไปคุณต้องเบื่อแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขา ซึ่งเขาก็ไม่กล้าพูดหรอกไม่กล้าบอกหรอกเพราะกลัวคุณเบื่อเนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะคุยคุยกันก็คงไม่ได้พูดถึงเรื่องความรู้สึกอะไรมากมาย น่าจะพูดเรื่องเขาซะมากกว่าใช่ไหมล่ะ เออเพราะไพ่เขาขึ้นคิง ส่วนตัวคุณน่ะมีความมีความรู้สึกว่า เอยโอเค ในเมื่อทุกๆอย่างมันมันถูกกำหนดมาแล้วอะเนาะ มันถูกกำหนดมาแบบนี้เราก็ต้องยอมรับมัน เราก็ต้อง happy กับมัน เราก็ต้องพยายามแบบ โอเค ถ้าเขาเลือกที่จะไม่พูดไม่บอกไม่สื่อสารหรือไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น ฉันก็จะอยู่ของฉันแบบนี้แหละ ฉันรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตฉันมีความสุขดีแล้ว บางครั้งบางทีไม่ต้องเอาเรื่องของคนอื่นมาซีเรียสก็ได้ ถ้าเธอคิดว่าปัญหาของเธอมันทำให้ฉันซีเรียสก็ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้เป็นบทของคุณ เหมือนคุณจะไม่ค่อยสนใจเขาสักเท่าไหร่เออ เออ ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาอะคุณอาจจะไม่สนใจนะ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่ถ้าเกิดว่าเขาปรับโหมด พูดถึงเรื่องอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกระหว่างคุณอะคุณอาจจะสนใจก็ได้ เออ เพราะว่าคุณอะมีความรู้สึกที่เหมือนคุณคิดถึงเขาอะเหมือนคุณคิดถึงเขา แต่ก็ถ้าเกิดว่าเขามาในโหมดที่แบบเอยซีเรียสกับคุณ คุณคุณก็ไม่รับมัน เออ คุณก็จะไม่รับมันอะไรประมาณนี้นะคะ ไหนลองดูซิว่าเขาจะ action อะไรยังไงกับคุณหรือเปล่า ได้มาทั้ง King ทั้ง Queen เลยนะ อ่ะ ตัวคุณล่ะ โอเค โอเค โอเคโมเห็นถึงคนที่เก็บค่ะ เก็บความรู้สึก เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้คนเดียว แล้วก็เร็วๆเนี้ยโบมองว่าเขาจะสื่อสารกับคุณนะ เร็วๆเนี้ยเขาอยากจะพูดอยากจะบอกถึงความรู้สึกที่เขามีกับคุณนะ เออ แต่ว่าคนคนนี้ โบเห็นถึงความอยากดูแล อยากดูแล อยากเข้าไป take care อยากเอาใจคุณเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาอาจจะรอเวลา อืม เขาอาจจะรอเวลา เขาดูเป็นคนแบบอบอ้อมอารีพอสมควรนะ เขาดูเป็นคนแบบ ดูใจเย็น ดูแบบไม่ไม่ใช่คนใจร้อนนะคะ ดูไม่ใช่คนใจร้อน ดูเป็นคนแบบ keep look แล้วไม่ใจร้อน แล้วก็ไม่ใช่คนมุทะลุดุดันด้วยนะ เร็วๆนี้เหมือนเขาจะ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 พยายามแบบ action อะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้คุณรู้ว่าเขายังอยู่ตรงเนี้ยเขายังอยากจะ take care อยากจะดูแลคุณอยู่นะ ทีเนี้ยหน้าไพ่ของคุณนะมันเป็นไพ่ The The Empress ไง เออ ความเป็นตัวแม่ตัวมัมของคุณก็ต้องก็ก็ยืนหนึ่งเหมือนกันนะ อะไรก็ตามถ้าเกิดว่านะวันนี้เขายังไม่พร้อม คุณก็ไม่ได้สนใจว่า มันจะเป็นยังไง ต่อให้แบบคนมันใช่แต่มันจะใช่เอง เออ คุณมีความมั่นมั่นอกมั่นใจในตัวเองเหมือนกันว่า ถ้าคนมันจะใช่อะมันก็ใช่เองแหละ ไม่อยากจะไปโฟกัสอะไรเยอะ ไม่อยากจะคาดหวังอะไรจากคนคนนี้เยอะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะคนมัน คนแบบฉันก็ไม่ มันก็ดีอะนะ มันก็มีคนสนใจอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย คุณคุณจะรู้สึกว่าคุณให้ทุนค่ากับตัวเองเยอะมาก คุณมีความรู้สึกเป็นห่วงเขานะ ในหลาย ๆ เรื่อง แต่คุณไม่อยาก action อะไรนะ คุณอยู่เฉยๆ คุณไม่อยาก action อะไร เพราะคุณมีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่า action ไปแล้ว มันจะไปละลาบละล้วงเรื่องเรื่องเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาหรือเปล่า กลัวเขาไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะคุณเห็นเขานิ่งอะนะ ทีเนี้ย อ่ะ สิ่งที่เขาจะให้คุณนะคะ เขาจะมาบอกความรู้สึกกับคุณ ว่าเขารักคุณ เขาพร้อมที่จะเอาเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเขาอะค่ะ ที่มันเป็นเรื่องที่ไม่สบายใจสละทิ้งและ และจะมาโฟกัสเรื่องความรู้สึกกับคุณและเร็วๆนี้นะคะ คนคนนี้แอบชอบคุณมานานแล้วนะ แอบรักแล้วก็มีความรู้สึกกับดีๆกับคุณมานานแล้ว มีความแบบเอ๊ะเอ๊ะในตัวคุณมานานแล้วว่าใช่หรือเปล่าคนนี้จริงมั้ยวะ คนที่แบบว่าฉันสามารถคุยได้ทุกเรื่อง แต่แบบไปไปมาๆแล้วทำไมฉันรู้สึกว่าฉันเอาเรื่องซีเรียสให้เขาเยอะเกินไปหรือเปล่านะ เปลี่ยนเปลี่ยนโหมดบ้าง เปลี่ยนโหมดแบบคิดถึงนะ เป็นห่วงนะ กินข้าวยังอะไรแบบนี้บ้าง เออ อันนี้อันนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อนะ แต่เขาดูเหมือนเขาไม่ใช่คนหวานเนาะ ไม่ใช่คนหวาน ไม่ใช่คนโรแมนติกเลยเนาะ ทีเนี้ยพอพอเขาเปลี่ยนโหมดแบบเนี้ยในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ คุณก็รู้สึกสับสนแล้วค่ะเนี่ย รู้สึกสับสน รู้สึกแบบ เฮ้ยอะไรวะ เริ่มคิดเยอะแล้ว เริ่มคิดเยอะแล้ว เอ้ยมายังไง มายังไง ตกลงรับไม่ทันนะ เออ อยู่ๆแบบมาเปลี่ยนโหมดแบบเนี้ย รับไม่ทัน ขอให้แบบได้มีเวลาตั้งตัวหน่อยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยคุณ คุณเองอะเมื่อคุณได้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 รับคำพูดที่แบบเขาไม่เคยพูดกับคุณน่ะ สิ่งที่คุณจะ action ก็คือ คุณจะนิ่งไปพักหนึ่ง คุณจะเปลี่ยนโหมดตัวเอง แล้วคุณก็จะเริ่มสับสนแล้วว่า ตกลงฉันต้องคุยกับเธอยังไงวะเนี่ย ตกลงฉันจะเอายังไงกับเธอเนี่ย ฉันรับ ฉัน ฉัน ฉันรับโหมดของปรับกับโหมดของอารมณ์ของเธอไม่ได้แล้ว ตอนเนี้ยฉันรู้สึกสับสนไปหมดแล้วนะ รู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณอยากจะบอกอ่ะ ฉันรู้สึกแบบมวนท้อง รู้สึกสับสนกับตัวเองแล้วนะ รู้ไหม เออ อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณแบบ action กับเขานะ แต่ดูเหมือนว่าคุณจะแสดงความ ความรู้สึกของคุณนะ โดยการอาจจะพิมพ์อาจจะพูดว่า เธอ ฉันสับสนกับเธอแล้วนะ ตกลงเธอจะเอายังไง ฉันเริ่มคิดมากแล้วนะ ฉันเริ่มแบบไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วนะ เออ อะไรอย่างเงี้ย คุณ คุณจะเริ่มแบบสื่อสารกับเขาประมาณนี้ พอเขาแบบมีความรู้สึกแบบนี้ให้กับคุณ อ่า ปอมองว่าอีกสักประมาณ สี่ชั่วโมง สี่วัน สี่สัปดาห์ หลังจากที่คุณชมคลิปเนี้ย เขาเองอ่ะ จะรู้สึกว่า เขาอยากทำให้คุณมีความสุขอ่ะ เขาอยากง้อคุณอ่ะ เขาอยากแบบ เขาอยากให้คุณกลับมาเป็น energy เดิมๆที่สนใจเขามากขึ้นอ่ะ เหมือนเมื่อก่อนคุณอาจจะสนใจเขามาก มาก มากกว่านี้ก็ได้ หรือ อ่า คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่พูดกับเขาก็ได้ว่าคุณรู้สึกยังไง ตอนนี้เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณหันกลับมาสนใจเขา และจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณแบบเห็นคุณค่าในตัวเขา ให้คุณกลับมามองที่เขาและโฟกัสที่เขาคนเดียว เขาจะพยายามทำในสิ่งสิ่งนี้ และเดี๋ยวขออนุญาตดู action ของคุณหน่อย แล้วเขาทำสำเร็จนะ ดูเหมือนเขาทำสำเร็จนะ รู้สึกเหมือนพอ เอ่อ ได้รับรู้ในสิ่งที่มันเป็นเรื่องราวในใจของเขาแล้ว แล้วสิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณน่ะ เหมือนคุณแบบ คุณรู้สึกและสัมผัสได้ละ ต่อไปนี้ก็คือเรื่องเรื่องของการทำงานในความสัมพันธ์และ ดูเหมือนคุณแบบพยายามแบบทำงานในความสัมพันธ์ พยายามโฟกัสไปที่เขาละ หลังจากที่เขามาพูดหรือมาบอกเรื่องความรู้สึกของเขานะ เออ เหมือนคุณก็จะภายภายภายในสี่ชั่วโมง สี่วัน สี่สัปดาห์เนี่ย คุณก็จะเริ่มแบบ โอเค เดี๋ยวฉันจะลองทำงานในความสัมพันธ์ดู ลองทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำดู เช่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยพูดว่าคิดถึงเขา คุณก็จะพูด ถ้าคุณไม่เคยคิดที่จะไปหาเขาก่อน คุณก็จะไปหาเขาก่อน ถ้าคุณไม่เคยคิดที่จะทำอะไรก่อน คุณจะทำก่อน เออ นึกออกไหม ถ้าคุณไม่เคยให้ของขวัญเขาก่อน คุณก็คิดที่จะเริ่มแบบ เออ อยากให้ของขวัญ อยากซื้อของกำนัล อยากซื้อของฝากในเทศกาลดีๆ อะไร คือเป็นคนแบบอยากแบบเริ่มทำงานในความสัมพันธ์ก่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเห็น action ของเขาแล้วรู้สึกว่าโอเค โอเค ได้ ถ้าแบบมาแบบเนี้ยก็โอเค เปิดใจกันก็ได้เนาะ เปิดใจกันอีกรอบก็ได้เนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ในขณะที่คุณแบบเริ่ม action สิ่งที่เขาจะทำก็คือ เขาก็จะเริ่มให้ความมั่นคงแล้วก็ชัดเจนกับตัวคุณว่า มันคงไม่มีใครแล้วแหละที่ที่ ที่จะ เข้ามาทำงานในความสัมพันธ์ กันในช่วงนี้ นอกจากตัวคุณ นะดูเหมือนเขาชัดเจนนะเริ่มชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมากับคุณขึ้นเรื่อยๆ นะคะหลังจากเนี้ยนะทีเนี้ยพอเขาชัดเจนแล้วคุณยังไงโอ้ยคุณดูเหมือนจะมีภาพอนาคตร่วมกันเลยเนาะ คุณดูเหมือนเหมือนเริ่มแบบอยากวางแผนอนาคตร่วมกันเลยเนาะ เอ้ยมันจะต้องเป็นไปในทางนี้นะมันจะต้องแบบ แบบนี้นะ เหมือนความชัดเจนที่คุณจะได้รับอะมันเป็นมันเป็นข้อความที่ดีอะดูดูเหมือนมันเป็นข้อความที่ดีเพราะไพ่เพราะไพ่ขึ้นดีอืม เอ่อ ภาพอนาคตในที่เนี้ยโบมองว่าคุณอาจจะ พยายามทำทุกๆอย่างเพื่อที่จะ ให้ได้เขาเข้ามาในชีวิตให้ได้เขามาเป็นคนในครอบครัวให้ได้เขาเข้ามา อ่าอยู่ในโหมดของคนสำคัญในชีวิตด้วยอืมเพราะดูเหมือนคุณตั้งใจมากพอเขาเริ่มชัดเจนเหมือนคุณจะตั้งใจตั้งใจที่จะทำให้มันแบบเกิดโหมดประมาณนี้ขึ้นน่ะ ทำไมมันดู happy จังเลยอ่ะอืม อุ๊ย กับไพ่ Death อะไรอ่ะ โอเค โอเคโอเค บทสรุปคือไพ่ Death ขึ้นที่เขาชัดเจนค่ะว่า เขาตัดสินใจแล้ว นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เขาก็ทำเขาตัดสินใจแล้วว่าเนี่ยแหละ คุณคือคนในชีวิตของเขาที่จะ ทำไมมันโรแมนติกอย่างเงี้ย เขาชัดเจนแล้วเขาก็เนี่ยตัดสินใจแล้วว่าทั้งหมดที่เขาทำกับคุณนะคะ เขาทำด้วยความแบบ ความรู้สึกจริงๆอ่ะ เขาอยากจะให้คุณจริงๆแล้วมันเป็นโหมดของคนที่เป็น มันรักกันอ่ะมันเป็นโหมดของคนรักกันอ่ะคนรักที่ต้องแบบแสดงออกให้กันเห็นน่ะ เห็นไหม คุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่ อ่า มีโปรไฟล์ที่ ไม่ได้ดีมาก ซึ่ง โบมองว่าคนคนนี้เหมือนเขาเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่พิเศษอะค่ะที่ ไม่ใช่ว่าจะโรแมนติกกับใครง่ายๆแต่เขาทำกับคุณอะเออเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่พิเศษ ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายไม่ได้แบบมีเยอะไม่ได้แบบโอ้เป็นมหาเศรษฐีแต่เขาเป็นคนที่ เป็นคนที่โรแมนติก ลึกๆแล้วเขาเป็นคนโรแมนติกอืมแล้วก็ลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่ ถ้าเขาได้อยู่ในโหมดของการรักใครสักคนหนึ่งอ่ะเขาจะดูแลคนคนนั้นเป็นอย่างดีเลยซึ่งคนนั้นเนี่ยเขาเลือกแล้วว่าคือคุณ อืมเขาตัดสินใจแล้วว่าคือคุณ นะ เอาไว้ทำไมมันดีอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะมีความสุขมากๆเลย เขินอะ ทำไมวันนี้ไพ่ดีจังเลยอ่ะคุณ ทุกคน คุณกำลังอยู่ในโหมดนี้หรอ ไพ่มันพูดถึงเรื่องของความสำเร็จที่เกี่ยวกับ การตัดสินใจที่จะคบหากันนะคะ อันนี้คือบทสรุปของหน้าไพ่นะ มันคือบทสรุปของหน้าไพ่ที่แบบ ฝั่งเขาอะ ดูเหมือน จะไม่มีอะไรกับคุณนะ ดูเหมือนจะไม่ได้แบบ ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ แต่จริงๆแล้วอะ เขารู้สึกนะ เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาแบบ เฮ้ย เขาไม่เคยพูดความรู้สึกกับคุณเลย มีอะไรก็คุยแต่เรื่องงาน เรื่องธุระ เรื่องนู่นเรื่องนี่ พยายามหาข้ออ้างขาด หาเรื่องอ้อมที่จะคุยกับคุณ แต่ไม่เคยแบบมาพูดสื่อสารเรื่องความชัดเจนกับความรู้สึกกับคุณสักที แล้ว แล้วเนี่ยวันเนี้ยเขาได้มีโอกาสทำแล้ว แล้วสิ่งที่มันเป็นโหมด สิ่งที่คุณจะได้รับก็ ก็เนี่ยแหละ สิ่งที่เขาตัดสินใจ เออ นะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะ เขาเลือกที่จะ ให้กับคุณ แล้วเขาจะดูแลคุณ นะ ทีเนี้ยตัวคุณเองอะ ก่อนหน้าเนี้ยคุณก็ไม่ได้อะไรหรอก คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตอะ ถ้าสมมุติว่า ชีวิตของคุณหลักๆเลยอะ มันคือความสุขอะ คุณไปโฟกัสที่ความสุขอะ อะไรที่เป็นความสุขคุณก็ คุณ คุณ คุณก็ทำมันอะ แต่มีอยู่เรื่องนึงที่คุณเอาออกจากหัวไม่ได้นั่นก็คือตัวเขา ทุกครั้งที่คุณแบบไปมีความสุขที่ใดก็ตาม หรืออะไรใดๆก็ตามอะ คนที่คุณคิดว่า เอ้ย ทำไมเขาน่าจะอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าวันเนี้ยเขาอยู่ตรงนี้กับเราก็คงดี ถ้าวันเนี้ยสมมติว่าคุณไปเที่ยวไหนเนาะ แล้วคุณแบบไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อนอะ คุณจะแวบนึงคุณจะคิด หืม คราวหน้ามากับเขาดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นคือโหมดของคุณอะ สุดท้ายแล้วว่าต่อให้คุณทำตัวเหมือนมีมันมีความสุขแค่ไหน แฮปปี้สักเท่าไหร่นะ คุณก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ ยิ่งเขาแบบมาอยู่ในโหมดกับ กับความชัดเจนให้กับคุณ บอกความรู้สึกให้กับคุณแบบเนี้ย แล้วก็มาหยิบยื่นเนี่ย เนี่ย เรื่องอย่างเงี้ยให้กับคุณเนาะ คุณยิ่งแบบ อู้ ตัวลอยเลยอะ เหมือนคุณแบบมีความสุขหนักมากกว่าเดิม คูณสอง คูณ คูณ คูณสิบไปอีกอะ เออ ดูแบบ เห็นไหม มันต้องคูณสิบ เพราะไพ่สิบถ้วยอะ เนี่ย มันเป็นของคนที่แบบรู้สึกว่าชนะละ ฉันชนะ เออ อันนี้ในโหมดของคุณคือฉันชนะ ฉันชนะต่อให้เธอเล่นเกมเหรอ ฉันก็ชนะ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบนี้เลยนะ ทีเนี้ยพลังงานในส่วนนี้ตรงกับใครยังไงก็คอมเมนต์มาบอกนิดนึงนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เกิดขึ้นกับใครโบเชื่อว่าเร็วๆนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณมี energy ดังกล่าวนี้ เพราะฉะนั้นคอมเมนต์บอกหน่อยว่าไพ่มันตรงและใช่ในส่วนที่เป็นตัวคุณหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับฟัง อย่าลืมกดถูกใจให้แก่คลิปวิดีโอแล้วก็กด subscribe ให้กับช่องกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมทุกการรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ